ขนขึ้นมาเรียบร้อยจ้ะพี่น้อง ขน อันนี้คือข้าวเจ้าเฮ็ดมาเบิดปีได้ส่ำนี้ล่ะจ้ะนี่ ขนขึ้นมาแล้วเรียบร้อย ทีนี้ก็รอลงสีมาสีมื้ออื่นเนาะ รอลงสีมาสีมื้ออื่นก็สิได้เอาขึ้นเล้า ก็สิได้กินข้าวใหม่ มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากกินข้าวใหม่เด้อ ข้าวใหม่หอมๆนำแหววเด้อ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แล้วนะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่มาเบิงการใช้แรงงานของชาวนา การใช้แรงงานของกระดูกสันหลังของชาติ เหนื่อยอีหลีพี่น้อง เมื่อยอีหลี เฮ็ดทั้งปีได้ข้าว ถ้ามาคิดแล้วกิโลละห้าบาทหกบาทนี่ถูก ถูกซ้ำๆกับมาม่านี่ มันก็เป็นตาน่าเจ็บใจเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็คือว่านั่นแหละ คนที่ตั้งราคาข้าว เป็นกลุ่มคนที่ซื้อข้าวกิน บ่แม่นกลุ่มคนที่ผลิตข้าว ออกไปสู่ท้องตลาด รณรงค์มีอยู่อย่างเดียว ชาวนาทั่วประเทศอย่าเฮ็ดข้าวไปขาย เฮ็ดแค่พอกิน หนี้ที่มีธกสอ้าวช่วงที่มีหนี้ในธกสอยู่กะเฮ็ด เฮ็ดซะเฮ็ดแล้วเอาเอาข้าวเปลือกไปขายให้เขากดราคา แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้หนี้ธกสเบิดแล้วพยายามอย่าไปกู้ เฮาสิได้เฮ็ดข้าวเฉพาะพอกินบ่ต้องเอาไปขายให้เขากดราคาเฮาอีก เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวสวัสดีจ้า